อืม ไอ ของ ISUZUTFR นะครับไอตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันจะหนากว่ากัน เนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยตรงนี้มันจะหนากว่าตรงนี้จะเรียบ ของอีซู มังกรทองนะ ที เอฟ อาร์ เราใส่ไอตัว ไอตัวเนี่ยมีปุ่มอยู่ต้องไปหาเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้หาเครื่องนะตัวนี้นะ ไปหาเครื่องยนต์ตัวหนา อันนี้บาง งั้นเราตั้งศูนย์มุม camber จะไม่ได้ตัวนี้นะ ไอ้ปุ่มเนี่ยต้องไปหาเครื่องยนต์ปุ่มนี้นะเออ รุ่นมังกรทองนะครับ ที เอฟ อาร์ มันจะมีตรงนี้ตรงนี้เรียบตรงนี้จะหนาหน่อยเนี่ยตรงนี้หนา นี่บาง ไม่ง่ายไม่ยากหรอก แต่รุ่นเฉพาะรุ่นมังกรทองนะครับไม่เกี่ยว ไอ้ดากอนไอก็ต่างหาก